ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็น เข้ามาติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทางยูทูบเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะ ค่ะ มื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาผัดสะตอหมูสับคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นอาหารที่ทำง่ายๆ ค่ะ สะตอยายจิ๋มก็แกะไว้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ แกะกระเทียมแล้ว เฮาก็สิเอามีดมาทุบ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 ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปผัดกันค่ะ หั่นพริกชี้ฟ้าแดงค่ะพี่น้องคะ หรือว่าพริกจินดาค่ะ เพื่อที่เราจะใส่กับผัดสะตอเนาะค่ะ เพิ่มสีสัน แล้วก็ไผมักเผ็ดก็กินได้ค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมให้กับสะตอค่ะ หมูสับที่เฮาสิใส่มื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ ยายจิ๋มก็แบ่งเป็นถุงเป็นถุงไว้เนาะ เนี่ย แล้วก็สะตอแกะแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิไปผัดกันค่ะ ตั้งกระทะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาน้ำมันใส่ค่ะ น้ำมันยายจิ๋มก็บ่ได้ใส่หลายดอกค่ะพี่น้องคะ ใส่ไปพอให้กระเทียมเจียวเรามันหอมเนาะค่ะ นะคะ ใส่กระเทียมลงไป เจียวให้กระเทียมหอมแล้วเฮาก็จั่งสิใส่หมูสับลงไปค่ะ หมูสับก็ใกล้สิสุกค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ เพราะว่ายายจิ๋มผัด ยายจิ๋มชอบใส่น้ำพริกเผาค่ะพี่น้องค่ะ หรือบางคนเขาก็จะใส่พริกแกงเผ็ดก็ได้ค่ะ น้ำพริกเผาเฮาเข้ากับหมูดีแล้วค่ะ เฮาก็สิมาใส่สะตอลงไปผัดค่ะ ผัดสะตอลงไป ใส่สะตอลงไปผัดเลยค่ะ จากนั้นแล้วเฮาก็สิมาปรุงกันค่ะ คนอร์ผง ชูรส น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ เฮาก็ซิมเอาค่ะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะพี่น้องคะ ใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปค่ะ ชอบหวานหลายหวานน้อย เค็มหลาย จืดหลายก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้องคะ เฮาก็ซิมเอาค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดสะตอหมูสับยายจิ๋มค่ะพี่น้องคะ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง รับรองว่าแซ่บค่ะ ไผมักสะตอนี่บ่ โอ้ สุดยอดค่ะ ยายจิ๋มนี่มักแฮงค่ะสะตอ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ